สวัสดีค่ะ ผู้หญิงดูแลรถอาทิตย์นี้กลับมาอีกแล้วค่ะกล้วยเชื่อว่าหลายๆคนนะรถเนี่ยคงเคยมีปัญหาเคยโดนชนโดนอ่าโดนรถคนอื่นมาเบียดมากระแทกแล้วมันก็เป็นรอยสีถลอกใช่ปะอย่างรถคันนี้กล้วยก็เคยทำสีฝากระโปรงให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะด้วยสีสเปรย์ ทู เค จากมังกี้ค่ะแต่มีอยู่ขั้นตอนหนึ่งนะที่กล้วยข้ามไปนั่นก็คือการโป๊สีนั่นเองค่ะซึ่งปกติแล้วการโป๊สีเนี่ยจะเป็นพี่บูมทำให้นะกล้วยยังไม่เคยทำเลยค่ะเพราะฉะนั้น วันนี้นะกล้วยจะมาทำให้เพื่อนๆดูค่ะว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยจะสามารถโป๊สีได้ด้วยตัวเองไหมวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าขั้นตอนการโป๊สีเนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะอ่ะเนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่บูมกำลังโป๊อยู่เลยเอ้ย ไม่ใส่เสื้อผ้าปะเนี่ย
ใส่ยูใส่ยู
<laughs> ไม่ใช่โป๊แบบนั้นนะคะกำลังโป๊สีฝาอะไรคะพี่บูมตรงนี้คือฝาอะไรนะ
ฝากระโปรงหลังรถยนต์
ฝากระโปรงหลังรถอ่าโตโยต้า เอ็ม อาร์ ของพี่บูมคันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการพี่บูมโป๊สีมีขั้นตอนยังไงกันบ้างคะอ่ะทุกคนก่อนอื่นที่เราจะไปโป๊สีเลยนะเรามาดูวิธีการเลือกสีกันก่อนดีกว่าค่ะว่า เราจะโป๊สีเราต้องมีอะไรบ้างแล้ววิธีการเลือกอะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะอย่างแรกเราก็ต้องดูที่วัสดุที่เราจะโป๊ก่อนใช่ป่ะปกติแล้วอ่ะเราจะเคยเห็นช่างเขาใช้โป๊แดงโป๊เหลืองเป็นหลักนะครับอย่างนี้โป๊แดงเนี่ยไว้สำหรับการโป๊วัสดุที่มันค่อนข้างหนานะโป๊แดงจะมีความค่อนข้างแข็งแล้วก็ยึดเกาะกับเนื้อเหล็กดีนะครับส่วนที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยเวลาเราไปแต่งลงแต่งรถไปเก็บสีซ่อมสีตามอู่เนี่ยจะใช้แบบนี้นะครับเราเรียกว่าโป๊เหลืองโป๊เหลืองเนี่ยเหมาะกับงานเก็บผิวเนาะแต่ว่าจะโป๊หนาไม่ได้นะพวกที่แบบหนาๆเป็นรอยลึกๆโป๊ไม่ได้นะครับเราจะต้องใช้โป๊เหลืองซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีในการที่เราเคาะสีตัวถังอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะทำให้ผิวเรียบเสมอละนะไม่เหมือนสมัยก่อนที่เป็นหลุมปุ๊บก็พอกพอกพอกรถจะหนักใช่ป่ะอ่ะ
เป็นเป็นหลุมนี้พอโป๊ได้ไหมคะ
อันนี้โป๊ได้เลย <laughs> อ่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวนี้เขาก็เลยใช้แค่โป๊เหลืองนะครับก็คือโป๊เฉพาะผิวเพื่อเก็บงานแล้วก็ตั้งเส้นให้สวยงามอ่าซึ่งโป๊เหลืองเนี่ยก็จะเบานะครับยืดหยุ่นดีแต่หนาไม่ได้อ่าทีนี้หลายคนไม่รู้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีรถที่เป็นชุดแต่งด้วยอย่างเงี้ยเป็นชุดแต่งไฟเบอร์นะครับนี้นะครับใช้กับพลาสติกใช้กับเหล็กได้นะทีนี้รถที่เป็นงานไฟเบอร์โดยตรงเราจะเคยเห็นว่าเฮ้ยรถทำไมรถเป็นไฟเบอร์ฝากระโปรงแต่งไฟเบอร์ชุดแต่งไฟเบอร์ไปทำสีแล้วเคยเห็นมันเป็นขึ้นขึ้นบุบบุบไหม
อืมเคยเห็น
เหมือนรถผ่านสง <laughs> เหมือนรถแบบเป็นเป็นแบบขึ้นขึ้นบุบบุบทำไมมันไม่เรียบผิวมันไม่สวยเลยนะครับเพราะว่าเขาใช้โป๊ผิดนะจริงไม่ผิดหรอกช่างเขาก็ใช้ได้แหละเออแต่ปัญหาของโป๊พวกเนี้ยมันคือสมมุติว่าถ้าโป๊ไปนานๆไฟเบอร์เนี่ยมันมีการยืดตัวมันมีการหดตัวยุบตัวมันจะทำให้สีโป๊ต่างๆเนี่ยที่เป็นโป๊เหลืองมันแตกแล้วล่อนได้นะครับปกติเราจะเห็นว่ารถทำสีไฟเบอร์เนี่ยประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับมันก็จะจะโป๊จะไอสีโป๊มันจะหลุดออกมานะแล้วก็เป็นรอยต่างๆนะครับแต่มันมีโป๊อีกตัวหนึ่งแบบนี้นะครับเราเรียกว่าโป๊ไฟเบอร์หรือโป๊เขียวไม่ค่อยมีช่างใช้แล้วบางช่างบางคนถ้า ไม่ใช่ช่างที่ทำงานไฟเบอร์เขาจะไม่รู้นะครับคือตัวนี้มันจะเป็นเนื้อเหมือนมีเนื้อไฟเบอร์อยู่ข้างในเวลาโป๊เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเสริมทำให้ไฟเบอร์แข็งแรงมากขึ้นและทำให้ไม่ยุบตัวยุบตัวอ่าพอทางนี้ทั้งหมดเราก็มาเลือกดูครับว่าวัสดุที่เราจะโป๊เนี่ยคืออะไร
อ้าวพี่บูมแล้วมีแค่สีโป๊ก็ทำงานได้เลยเหรอ
จริงๆไม่ใช่แค่สีโป๊อย่างเดียวนะสีโป๊ตัวเนี้ยนะครับมันเป็นตัวเขาเรียกตัวอะไรอ่ะเป็นตัวตัว base ตัวเนื้อของมันแล้วกันเนาะเขาก็จะมาพร้อมกับอย่างนี้นะครับเป็นตัว hard คือตัวนี้อย่างเดียวอ่ะเอาไปทาทามันก็ไม่แข็งนะเออมันต้องใช้ตัว hard มาผสมด้วยอัตราส่วนผสมก็แล้วแต่ผู้ผลิตแนะนำนะอันนี้เขาแนะนำเท่าไหร่
แก่แล้วมองไม่เห็นน่ะ
แกแล้วมองไม่เห็นเหรอ อัตรานี่นี่นี่ อ่า สองสองต่อร้อยหรือสามต่อร้อยนะครับระยะการแข็งตัวก็ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะถ้าเราผสมตัว hard ที่ตัวนี้น้อยไปมันก็จะกว่าจะแห้งมันใช้เวลานานขึ้นอยู่กับอุณหภูมิขึ้นอยู่ความชื้นในอากาศด้วยไม่เหมือนกัน
อย่างสภาพอากาศตอนเนี้ยฝนมันกำลังจะตกเนี้ย ก็ทำไม่ได้ปะ
ทำได้แต่แห้งช้าก็ทำในที่ร่ม
อ่า อ๋อ
อ่าแต่ว่าถ้ามันมีความชื้นข้อเสียของการทำงานมีความชื้นคือวัสดุเราอ่ะเวลาที่เราปอกออกมาเนาะถ้าเป็นถ้าเป็นรถที่มันเป็นเหล็กนะตัวถังเป็นโลหะเวลาเราเราขัดออกมาแล้วแล้วมันโดนความชื้นในอากาศเข้าไปด้วยอ่ะตรงเนี้ยมันจะทำให้ข้างในมีโอกาสเกิดสนิมง่ายกว่า
อ๋อ
เออแต่ว่าของเรางานไฟเบอร์ไม่เป็นไรไง
อ่า
อ่าอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องมีนะครับบางคนก็เรียกเกลียงเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วช่างเขาก็จะเรียกมีดโป๊มีดโป๊มีหลายแบบ มีหลายแบบมีทั้งพลาสติกมีทั้งแบบเป็นมีดอันใหญ่ๆเนาะแต่อันนี้อันนี้เราถนัดแบบนี้เดี๋ยววันนี้จะให้กล้วยลองโป๊ด้วย
ถอดเสื้อผ้าเลยไหม
อ่ะถอดเลยถอดเลยคนน่าจะอยากดูเยอะ
<laughs>
ขนาดเห็นไหมสองอันเขาจะใช้ไม่เท่ากัน อันเนี้ยอันเนี้ยคือตัวที่เราจะใช้โป๊ลงไปบนตัวรถนะครับขนาดจะเล็กกว่าหรือปรับให้เหมาะกับพื้นผิวเป็นพลาสติกเป็นอะไรก็ได้ปรับให้เหมาะเนาะส่วนตัวนี้นะครับเป็นเหมือนถาดรองก็คือจะใหญ่กว่าเราไว้คลุกนะเราจะเคยเห็นช่างที่เขาทำอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เคยเห็นไหม
อ๋อเคยเห็นเคยเห็นค่ะ
ลอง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 
เนี่ยเหรอ
ใช่ อ่าอ่านั้นขูดเฉยๆเนาะจริงๆแล้วเกลียงเขาถือสองอันเนี่ยเขามีไว้สำหรับคลุกแต่ถ้าใครคลุกไม่เป็นจะเอาใส่ใส่อะไรบางอย่างแล้วคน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 ก็ได้นะ
เนี่ย อ่า
เออเราก็วางแล้วเราก็
แล้วอยู่อย่างเงี้ยต้องคุกยังไง
เราก็คนคนอย่างนี้ก็ได้เนี่ยใช้ด้ามคนคนคนอย่างนี้
อ่าทุกคนพี่บูมบอกว่าเดี๋ยวซ้อมท่าไปก่อนนะ <laughs> นี่นะคะซ้อมพี่บูมบอกเอ้ยท่าโอเคอยู่เดี๋ยวลองมาลองทำกันดูค่ะ
เอ้าใครไม่เคยทำนะซ้อมแบบท่าที่คุณกล้วยซ้อมเมื่อกี้เสร็จใช่ป่ะ
กลิ่นแรงมาก
อ่ะ เอามันเป็นสีนะอ่ะ
โอ้
อันนี้คือเป็นโป๊เหลืองนะครับเห็นไหมโป๊เหลืองเนาะถ้าถ้ามันไม่เข้มข้นถ้ามันแบบ เนี่ยเนื้อมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมอ่าเหมือนเหมือนสลามเหมือนสลามนะครับขึ้นมาอย่างนี้ได้อ่ะกล้วยวางเอาเกียงมาอ่าเดี๋ยวผมป้ายไว้ก่อนนะ ปึ๊บ
เห็นป่ะเห็นป่ะอ่ะนี่
อ่ะไปไปคนใกล้ๆอ่ะไปไปคลุกดูซิ ลองคลุกดูอย่าให้หกนะ
อย่าให้หกด้วยอ่ะ นี่ป่ะพี่บูมบอกให้ทำอย่างนี้ แล้วก็ปาดอย่างนี้ นี่นี่นี่เห็นปะ
อ่าถูกถูกทีนี้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆสังเกตป่ะเวลาที่เราปาดปุ๊บข้างนี้สะอาดใช่ไหมข้างนี้สะอาดนะปาดกันมาปุ๊บ ข้างนี้ต้องสะอาดด้วย อย่าให้เหลือคราบสีโป๊อยู่บนเกลียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งปาดปุ๊บเห็นไหมข้างนี้สะอาดปาดกลับปุ๊บ ข้างนี้ก็ต้องสะอาดด้วยแบบนี้
อืม อ่ะ
ออกแรงนิดนึงทีนี้ใช้ใช้ใช้นิ้วกดลงไปตรงนี้ได้ใช้นิ้วกดลงไปตรงนี้ได้
เนี่ยค่ะอ้า มันเลอะมันเลอะมันเลอะ
อ่าระวังอย่าให้หกทีนี้คลุกการคลุกช้านะมันไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับคือคลุกตามความเร็วที่เราคลุกได้นะแต่ถ้าเกิดเราคล่องแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหม มันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆได้นะครับถ้าใครคลุกไม่ได้อีกวิธีหนึ่งคือเอาสันเนี่ยจิ้มอย่างเงี้ยแล้วก็คนอย่างนี้ก็ได้ ไม่ผิดนะทำได้หมดเลยทำไงก็ได้นะครับให้ตัวน้ำยาสองตัวมันผสมเข้ากัน จริงๆน้ำยานะมันผสมแบบ จริงๆมันมีอัตราส่วนของมันนะแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะใช้วิธีนี้นะครับถ้าก้อนขนาดเนี้ยผมก็จะใช้ประมาณมานี้นะครับหนึ่งหยด หนึ่งหยดแปรงสีฟันทีนี้ต้องเอาสองตัวนี้คลุกกันจนมันเปลี่ยนสีระวังอย่าให้แข็ง
มุมเคาะอะไรเสียงดังเนี่ย
นี่ไง โป๊ครั้งแรกยังไม่ให้โป๊รถหรอกนี่อันนี้คือทำรอยเนี้ยอ่ะกล้วยคลุกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นรอยแบบที่เราจะโป๊กันง่ายๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับอันนี้เป็นเหล็กนะคือผมทำรอยบุบไว้ตรงนี้เห็นไหมนะครับเห็นไหมมันจะบุบลงไปเนาะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นรอยเรียบๆตรงๆแล้วเป็นรอยบุบอย่างนี้จริงๆให้ดีคือต้องเคาะข้างในออกมาก่อนนะแต่ว่าสมมุติว่าถ้ามันลึกไม่ลึกมากว่าเป็นรอยลักยิ้มเราอยากจะ ทำการโป๊นะครับเราก็โป๊แบบนี้นะหัดโป๊แบบนี้ก่อนนะโป๊ตั้งเส้นอะไรอย่างนี้คือมันเป็นเทคนิคนะครับแต่วันนี้เอาแบบโป๊ง่ายๆนะเดี๋ยวเราวางที่พื้นเดี๋ยวให้คุณกล้วยลองโป๊ดู รอยที่ผมจะให้คุณกล้วยทำอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีรูรูรูด้วยรูน็อตอันนี้เดี๋ยวอุดให้หมดเลยอ่าเราจะเห็นว่าพอเราปั้นเป็นก้อนอย่างนี้เสร็จนะครับจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้คุณกล้วยนะปะลงไปตรงนี้แล้วก็เอาเกลียงวางเนาะวางเบาๆเฉียงประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วก็ลากลงอย่างนี้ก่อนหนึ่งทีอ่ะลองทำดูอ่าลองทำครั้งแรกไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากเดี๋ยววางก่อนอ่ะแล้วพอวางเสร็จเอาวางนี้วางข้างบนแล้วลากลากไปเบาๆลากไปเบาๆเหมือนปาดหน้าเค้ก
ฮะ นี่หรอ
ใช่ปาดซ้ำอีกให้มันหมดให้มันหมด
ป่าซ้ำอีกเหรอ
ใช่กดลงไปให้ลงกดกดให้มันลงกดกดลงอีกแรงอีกนิดนึง
แรงอีกนิดนึง
อ่าอ่าอันนั้นยังไม่ยังไม่ลงไปที่แผลเลยนะ เห็นว่าแผลว่าโล่งอยู่ อ่ะทีเนี้ยถ้าหลุมมันลึกอ่ะเราไม่จำเป็นต้องโป๊ให้ได้ทีทีเดียวนะมือใหม่นี่แบบค่อยๆโป๊ไปนะแต่ว่าเน้นเน้นว่าเราปาดหน้าให้เรียบให้ได้ก่อนเนาะอ่ะกล้วยลองตัดเส้นดูลองตัดเส้นดูลองตัดเส้นดู
เส้นดู
อ่ะตัดมา
เนี่ยหรอ
ใช่เห็นไหม เห็นไหมแค่นี้เองเห็นยัง
ค่ะ
รอยโป๊เราก็จะเรียบแล้วทีนี้ระหว่างเนี้ยมันใกล้แห้งระหว่างกึ่งเปียกกึ่งแห้งอ่ะเกือบเกือบแห้งอ่ะให้หยุดงานแล้วครับทำไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าเราไปโดนนิดนึงนะมันจะเป็นรอยไอ้ที่เหลือพวกเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาโป๊ใหม่รอบสองโป๊รอบแรกอ่ะมันจะเป็นการเหมือนกับว่าอัดเนื้อลงไปก่อนเนาะมันยังไม่แน่นพอจริงปกติต้องโป๊สองถึงสามรอบนะครับบนเนื้อผิวที่มันลักษณะอย่างนี้นะ ที่เหลืออยู่นะครับจริงๆเราไม่ต้องเสียดายนะคือเราต้องขูดออกจากหน้าเกลียงทันทีนะเพราะว่าวิธีที่จะทำให้รอยโป๊เราเรียบได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเกลียงเราต้องสะอาดตลอดเวลาครับใครมีน้ำยาล้างจะล้างทุกรอบก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเราขี้เกียจนะครับเราก็จะขูดขูดเงี้ยขูดเงี้ยเห็นไหมไอ้ไอ้เม็ดเม็ดผงๆแบบเนี้ยสมมติว่าลองดูนะเดี๋ยวผมป้ายให้ดู เนี่ยผงๆแบบนี้สมมติเราป้ายเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันจะไม่ค่อยเรียบแล้วเห็นไหมมันเป็นเม็ดเม็ดขึ้นมาเห็นไหม อ่านี่คือเราจะทำให้เราโป๊ไม่สวยนะครับเพราะว่ามันแห้งแล้ว แบบนี้นะจะใช้ไม่ได้เราก็ต้อง ขัดทิ้งถ้าเราจะใช้เราก็ต้องขัดทิ้งนะแล้วก็โป๊ไปใหม่แต่เนี้ยคนที่โป๊มือใหม่คือไม่ไปต้องกังวลกับสวยไม่สวยนะคือโป๊ให้เนื้อมันเต็มเนื้อมันแน่นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปขัดทิ้งแล้วแต่งเอาเราไม่ใช่มืออาชีพนะเราไม่ใช่แบบช่างสีนะครับที่จะทำงานได้แบบเนี้ยบในรอบเดียวเลยนะเราต้องค่อยๆทำ
ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีเนี่ย สีที่เราโป๊ไปครั้งแรกเนี่ยเริ่มแห้งแล้วค่ะทุกคน
ลองเล็บจิกดูสิ
ไม่ลงค่ะไม่ลง นี่ไง
อ่าถ้าสมมุติเราโอเคกับผิวแบบนี้เราก็ขัดได้เลยแต่ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีหลุมอยู่เมื่อกี้หลุมน็อตใช่ไหมอ่าแล้วตรงนี้ก็แบบหลุมเราจะโป๊อีกรอบหนึ่งโป๊ซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะ คือต้องโป๊ให้มันแบบเรียบไปเลยใช่ไหมพี่บูม
ใช่หรือโป๊ให้หนากว่าก็ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยขัดทิ้งส่วนที่เกินสำหรับมือใหม่นะเออเรายังไม่พูดถึงโป๊ตั้งเส้นตั้งขอบตั้งลายทำโค้งนะเอาแบบเอาผิวเรียบอย่างเดียวก่อนพอเราจะโป๊แนวสองอ่ะแนวสองเราจะไม่โป๊ไปทางเดียวกับแนวแรกแล้วเราจะโป๊แบบขวางแนวกันอ่ะกล้วยโป๊ให้ดูโป๊ขวางแนวทำไงมา
ค่ะ เป็นส่วนๆใช่ไหมคะ ที่พี่บูมบอกนะ
ใช่ อ่าแล้วก็แปะลงไป
แล้ว แปะลงไป
อ่าแปะไปให้ล้นๆนิดนึง อ่าอย่างเงี้ยแล้วก็ลากลงลากลงเลย
อ่า
เออนั่นแหละโอ้สวยแล้วสวยแล้วอ้าวทีนี้ต่อลายเลยตักมาแล้วก็ต่อลายใกล้ๆกัน เป็นเส้นนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว เดี๋ยวเก็บจากตอนขัดได้นะ ว้าเห็นไหม รูเมื่อกี้รูน็อตเมื่อกี้หายไปแล้ว อ่าโอเคเห็นไหมรูเมื่อกี้หายไปแล้วแต่ถ้าเกิดมันยุบถ้ามันยุบเดี๋ยวเราต้องโป๊ะอีกรอบหนึ่งแต่ถ้ามันไม่ยุบก็เดี๋ยวขัดได้เลย
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่กล้วยโป๊รอบที่สองของเราไปนะคะ แห้งแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะว่าหลังจากที่มันแห้งแล้วเนี่ยสีก็มีการยุบตัวไปอีกค่ะ ซึ่งตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันในรอบที่สามอีกค่ะ แล้วโดยปกติเนี่ยรอบที่สามเนี่ยสีก็น่าจะไม่ยุบตัวแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นนะเราก็จะสามารถมาขัดสีกันค่ะ และนี่เลยค่ะฝีมืองานโป๊ครั้งแรกของกล้วยนะคะ ซึ่งหลังจากขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการขัดค่ะ ซึ่งกล้วยจะมาทำให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะอยากจะโป๊สีเป็นนะกล้วยก็แนะนำว่าสามารถที่จะฝึกแบบกล้วยได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปทำกับรถจริงก่อนนะทุกคนให้ทุกคนหาเขาเรียกอะไร ใช้อะไรได้บ้างคะพี่บูม
อะไรก็ได้เหล็กเหล็กพลาสติกมาทุบๆแล้วก็ลองโป๊ดู
เหล็กพลาสติกอ๋อ เหล็กพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้หมดเลยนะอ๋อซึ่งหลังจากนี้นะ หลังจากที่เราโป๊เสร็จเนี่ย เราก็จะต้องมีการเก็บแล้วก็ล้างอุปกรณ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าเราจะต้องล้างอุปกรณ์เกลี้ยงของเรายังไง ค่ะซึ่งน้ำยาที่กล้วยจะใช้ในวันนี้นะจะเป็นน้ำยาอะซิโตนค่ะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้ทินเนอร์ได้นะคะทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นอะซิโตนนะซึ่งเป็นตัวเดียวกับน้ำยาที่ใช้ล้างเล็บของคุณผู้หญิงค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะผู้หญิงเนี่ยมีทาสีเล็บไว้สวยๆก็ต้องระวังหน่อยนะก็แนะนำว่าเพื่อนๆอาจจะใช้ถุงมือก่อนที่จะใช้น้ำยานะคะวิธีง่ายๆนะคะเราก็แค่เทน้ำยานะคะลงไปนิดเดียวแค่นี้ก็พอนะคะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะสีโป๊ที่มันติดเกลียงอยู่นะคะก็จะออกมาค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะโป๊สีให้ดูกันไปแล้วนะเฮ้ยจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะทุกคนซึ่งถ้าหากว่าเราฝึกบ่อยๆนะมีเวลานะคะรับรองเลยว่าเก่งไม่แพ้ผู้ชายเลยค่ะเอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวงานขัดสีแล้วก็ลงสีเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูในคลิปต่อไปนะคะซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะและตอนนี้ก็ยังมีอีกสองช่องทางให้ได้ติดตามกันค่ะนั่นก็คือ TikTok แล้วก็ Line Official นะคะอย่าลืมไปกดติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ผู้หญิงดูแลรถเรื่องง่ายๆให้กล้วยทำให้ดูค่ะบ๊ายบาย